วันนี้อยากจะขอมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะว่า ทิศทางโดยเฉพาะเรื่อง trade war เนี่ยมันน่าจะส่งผลกระทบนะคะต่อประเทศไทยอย่างไรนะคะถ้าให้มองเนี่ยแน่นอนถ้าเรื่องของ trade เนี่ยมันก็จะมี 3 เรื่องหลักๆนะคะเรื่องแรกก็คือว่าการที่มี trade war ขนาดนี้เนี่ยมันก็ทำให้เศรษฐกิจต่างๆในโลกเนี่ยมันก็ชะลอลงใช่ไหมคะเพราะว่าเราเรียนมาตั้งแต่เราเรียน Econ 101 นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าประเทศไหนเนี่ยผลิตสินค้าที่เขาถนัดนะคะแล้วก็เอามา trade กันมาแลกเปลี่ยนมาค้าขายกันน่ะเราก็จะ win-win ทั้งคู่ถูกไหมคะเพราะว่าถ้าเราเก่งในการผลิตสินค้านั้นๆเนี่ย cost ที่จะผลิตมันก็จะถูกใช่ไหมคะเราก็มาแลกเปลี่ยนกัน แต่วันนี้ไม่ใช่แล้วนะฉีกตำราทิ้งไปหลายตำราแล้วนะคะ comparative advantage เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่คุณทรัมป์ไม่ได้เชื่อนะคะว่าถ้าเราผลิตอะไรเก่งเรามาค้ากันเนี่ยไม่นะคะท่านก็เชื่อว่า to make America great again เนี่ยนะคะทุกอย่างต้องมาผลิตในอเมริกา <laughs> เพราะฉะนั้น ถามว่าคุณทรัมป์เนี่ยนะคะคาดเดาได้ยากก็ต้องบอกว่ายากเพราะว่าเราใช้เขาเรียกว่า economic rationale เนี่ยกับท่านไม่ค่อยได้นะคะแต่การที่มันมี trade war ระดับโลกขนาดนี้อย่างที่เมื่อกี้ทุกคนพูดบอกว่าพอสหรัฐขึ้นภาษีกับประเทศหนึ่งใช่ไหมคะประเทศอื่นก็ขึ้นภาษีตอบโต้มันก็ reciprocal นะคะ tariff ซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆอาจจะหลายรอบเนี่ยมันก็ทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยชะลอลงนะคะแปลว่าตลาดหลักๆที่เราเคยส่งออกไปหาเขาเนี่ยมันก็ชะลอลงเช่นกันผลกระทบแรกเลยนะคะที่มองก็คือว่า มันจะกระทบการค้าของทั้งโลกนะมันจะโตช้าลงนะคะแล้วมันกระทบการส่งออกของไทยไปยังตลาดเหล่านั้นด้วยนะอันนี้คือผลกระทบที่1เลยผลกระทบที่2แน่นอนก็คือว่าการส่งออกของเราไปสหรัฐใช่ไหมคะโดยตรงเลยเนี่ยจะโดนกระทบเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูทั้ง3ตัวนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอันที่3นะที่กุ๊กเห็นก็คือว่ามันจะมีการนำเข้านะคะมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าหลายๆประเทศพอเขาค้าขายกันได้ยากขึ้นใช่ไหมคะเขาก็ต้องไปหาตลาดใหม่ๆนะคะตลาดไหนที่เขาสามารถจะเข้ามาได้เขาก็จะมารวมถึงตลาดไทยด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องการค้านะคะกุ๊กมองว่ามันมี3เรื่องใหญ่ๆเนี่ยค่ะที่มันจะมากระทบเรานะคะก็จะต้องบอกว่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยนอกจาก trade war แล้วเนี่ยจริงๆคุณ Trump เนี่ย to make America great again เนี่ยเขาก็มีมาตรการหลายมาตรการแต่วันนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงมาตรการอื่นมากนะคะจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามี5เรื่องใช่ไหมคะเรื่องแรกก็คือว่าอยากจะให้มีการลงทุนจ้างงานในสหรัฐมากขึ้นนั่นคือเรื่องที่1นะคะเขาก็จะลดภาษีนิติบุคคลอะไรก็ว่าไปเรื่องที่2ก็คือว่าจะใช้ภาษีนำเข้าเนี่ยแหละนะคะเป็นตัวกดดันใช่ไหมคะให้สหรัฐเนี่ยลดการขาดดุลกับประเทศอื่นๆนะคะอาจจะชักชวนนี่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะกดดันให้บริษัทอเมริกาหรือบริษัทจากประเทศอื่นมาลงทุนในสหรัฐด้วยนะคะอันที่3ก็คือเรื่องของคนใช่ไหมคะก็ไม่อยากจะให้คนต่างชาตินะคะมาทำงานในสหรัฐมากนะคะเพราะว่ากลัวว่าจะแย่งงานคนอเมริกันถูกไหมคะ
เศรษฐี
โดยเฉพาะ
แต่รับเศรษฐี
แต่รับเศรษฐีรับเศรษฐีใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นคนแรงงานอื่นๆเนี่ยนะคะไม่ welcome นะคะอันที่4ก็คือเรื่องของโลกร้อนใช่ไหมคะอันนี้ท่านก็ไม่เชื่อเรื่องโลกร้อนและท่านก็เชื่อว่าถ้าเราขุดน้ำมันมาใช้เยอะๆเนี่ยมันก็จะเป็นการลดต้นทุนพลังงานอันนี้ก็จะดีกับนะคะกับประชาชนสหรัฐเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะมีผลกระทบต่อการค้าเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่าแปลว่า ถ้าเราจะส่งนะคะพวกชิ้นส่วนของ เทคโนโลยีที่เป็นสีเขียวอย่างเช่นโซลาร์แผงนะคะ หรือว่า EV อย่างเงี้ยนะคะเขาก็อาจจะไม่ได้เติบโตมากแล้วในสหรัฐใช่ไหมคะแต่ว่าโอกาสของเราก็มีถ้าเราส่งชิ้นส่วนรถยนต์สันดาปไปเนี่ยอาจจะขายได้ดีขึ้นนะคะในอีก4ปีข้างหน้าเป็นต้นแต่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะว่ามันก็มีเรื่องของ tariff อะค่ะที่สหรัฐเขาอาจจะมาเพ่งเล็งเราในเรื่องของชิ้นส่วนยานยนต์ด้วยนะคะรวมถึงยางล้อรถยนต์อะไรก็ตามด้วยนะคะแล้วเรื่องที่5เนี่ยแน่นอนอันนี้สำคัญมากก็คือเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศใช่ไหมคะยูเครนนะคะตะวันออกกลางนะคะไต้หวันอย่างเงี้ยพวกนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องการค้าโดยตรงนะคะแต่มันก็ส่งผลกระทบนะคะต่อเราเช่นเดียวกันถ้ามีโอกาสเดี๋ยวรอบ2จะคุยเรื่องต่างๆที่อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของการค้าแต่มันก็กระทบเศรษฐกิจของเราเช่นเดียวกันใช่ไหมคะถ้าเกิดเนี่ยค่ะเขาหึ่มๆกันกับอิหร่านตอนนี้เนี่ยแล้วราคาน้ำมันขึ้นนะคะอันนี้มันก็กระทบกับเราแล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้น ต่อก่อนอื่นเนี่ยแต่ว่าในรอบแรกนี้จะขอเล่าให้ฟังถึงเรื่องผลกระทบของ Trade War นะคะที่จะมีต่อเราก่อนนะคะก็ต้องบอกตามตรงว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เราพึ่งพาทั้งการส่งออกและนำเข้าเป็นอย่างมากนะคะจริงๆการส่งออกสินค้านะคะ export of goods เนี่ยในเศรษฐกิจไทยหรือใน GDP ไทยเนี่ยคิดได้เป็นประมาณ 65% เลยนะคะมันเป็นตัวใหญ่มากนำเข้านะคะคิดเป็นประมาณ 60% 60% นิดๆของเศรษฐกิจไทยมูลค่าเศรษฐกิจไทย เพราะฉะนั้นเราเป็นเศรษฐกิจที่เปิดมากนะคะเราทั้งส่งออกทั้งนำเข้าเยอะนะคะจะเห็นได้ว่าตลาดหลักๆของเรานะคะใน pie chart อันซ้ายเนี่ยคือตลาดส่งออกเห็นไหมอเมริกาเป็นอันดับหนึ่งแต่อันดับหนึ่งนี่คือ 18% นะคะอันดับหนึ่ง 18% นะคะอันดับ 2 3 4 ก็อย่างเงี้ยค่ะยุโรปญี่ปุ่นจีนเนี่ยนะคะก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตลาดพวกนี้อย่างที่เรียนนะคะโดนกระทบจากสงครามการค้าแล้วเศรษฐกิจเขาชะลอลงเขาคงซื้อของไทยน้อยลงอ่ะพูดง่ายๆนะคะในขณะเดียวกัน pie chart ด้านขวาจะบอกว่าเรานำเข้าจากใครนะคะเรานำเข้าจากจีนเยอะที่สุดนะคะประมาณ1ใน4ของการนำเข้าของเราแต่ว่าอีก3ใน4เราก็นำเข้าจากที่อื่นนะคะก็ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยมันอาจจะมูลค่าอาจจะเพิ่มขึ้นนะคะในอนาคตเพราะว่าทุกประเทศก็หาตลาดใหม่ๆเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนนะคะว่าผลกระทบอันที่1เนี่ยก็คือว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะคะหรือว่าคู่ค้าหลักๆของเราเนี่ยมันก็จะโตช้าลงใช่ไหมคะอย่างที่รอบแรกนะคะ ทางวิทยากรก็ได้บอกไปว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ sentiment เกี่ยวกับการขยายตัวเศรษฐกิจอเมริกาก็เปลี่ยนไปแล้วด้วยนะคะคิดว่าอเมริกาอาจจะไม่ได้โตเท่าที่เราเคยคาดเอาไว้อันนี้เป็นการประมาณการของ IMF ที่ออกมาเมื่อเดือนมกรานะคะว่าอเมริกาปีนี้จะโต 2.7% อาจจะไม่ได้ตามนั้นแล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดใหญ่ๆของเราเนี่ยก็จะโดนกระทบแถมเรายังจะโดนอเมริกาอาจจะโดนอเมริกากีดกันอีกนะคะก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังว่าเราเนี่ยนะคะมีความเสี่ยงมากเลยที่โดนอเมริกากีดกันเพราะว่าเราเกินดุลเป็นอันดับที่ 11 ตอนนี้นะคะในโลกนะคะกับอเมริกานะคะ 45,000 ล้านอย่างนะคะเพราะฉะนั้นถามว่า to make America great again เนี่ยคุณ Trump อยากจะลดใช่ไหมคะการขาดดุลที่สหรัฐมีต่อประเทศต่างๆในโลกเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาจะทำอะไรนะคะกับไทยเนี่ยเขาก็อาจจะมาดูซิว่าเราเกินดุลกับเขาในสินค้าไหนใช่ไหมคะหรือว่าเราเก็บภาษีเขานะคะในสินค้าต่างๆเนี่ยสูงกว่าที่เขาเก็บเราหรือเปล่าอันนี้ก็ด้วยหรือว่าเรามีการตั้งโควต้านะคะตั้งกำแพงภาษีกำแพงที่ไม่ใช่ภาษีนะคะที่กีดกันเขานะคะบางทีเราก็ใช้เรื่องมาตรฐานใช่ไหมคะมาตรฐานสินค้ามาตรฐานสุขภาพเนี่ยกีดกันสินค้าอเมริกาอย่างเงี้ยนะคะเช่นอย่างเนื้อหมูเป็นต้นเนี่ยเขาก็อาจจะขอให้เรานะคะลดนะคะลดโควต้าลดการกีดกันพวกนั้นลงนะคะ เรื่องภาษีนี้ก็น่าสนใจนะคะเพราะว่าวิธีการขึ้นภาษีนะคะอาจจะขึ้น across the board เลยก็ได้ใช่ไหมคะคือประเทศไทยเก็บภาษีทุกอย่างเลยนะคะที่นำเข้าจากประเทศไทยเพิ่มขึ้น 10% ก็เป็นไปได้หรือเขาอาจจะมาเจาะจงดูนะคะว่าสินค้าไหนที่เขาอยากจะขึ้นภาษีนำเข้ามากขึ้นนะคะก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะวิเคราะห์ให้ฟังนะคะว่ามันมีสินค้าใดบ้างนะคะที่มันมีความเสี่ยงเยอะๆนะคะที่อาจจะถูกอเมริกาเนี่ยเล่นนะคะถ้าเขาจะเล่นเป็นรายสินค้านะคะก็ต้องบอกตามตรงว่าใน 20 อันดับแรกของการส่งออกไทยไปอเมริกาเนี่ยนะคะสินค้าที่เราส่งออกได้เยอะๆ 20 อันดับแรกเนี่ยเราเกินดุลกับเขาหมดนะคะและเกินดุลเยอะด้วยนะนี่คือ 20 อันดับแรกนะคะมันมีสินค้าอะไรบ้างที่เราเกินดุลกับเขาเยอะๆนะคะแต่ที่สำคัญไม่ใช่แค่เกินดุลอย่างเดียวนะคะกุ๊กยังใส่คอลัมน์อันสุดท้ายไว้ให้ด้วยว่ามันมีสินค้าไหนที่เขาเก็บภาษีนะคะใช่เก็บภาษีเราน้อยกว่าที่เราเก็บเขาเราไปเก็บเขาสูงกว่าที่เขาเก็บเราอีกอันเนี้ยเขาก็ต้องไม่พอใจอย่างมากแล้วใช่ไหมเกินดุลเขาก็เยอะเก็บภาษีอัตราภาษีก็สูงกว่าที่นะเขาเก็บเราอีกนะคะก็เลยนะคะพยายามสรุปให้ดูว่ามันมีสินค้าอะไรบ้างที่น่าจะมีความเสี่ยงเยอะนะคะที่จะโดนเขาขึ้นภาษีนำเข้านะคะอย่างเช่นยางรถยนต์อย่างเงี้ยนะเป็นต้นเพราะเราเกินนะคะมันมีทั้งสอง criteria เลยก็คือเกินดุลเขาเยอะแต่ว่าเราเก็บภาษีนำเข้าเขาสูงที่เราเขาเก็บเราเช่นเดียวกันนะคะมีอะไรอีกนะคะมีชิ้นส่วนยานยนต์เครื่องปรับอากาศนะคะ solar panel นะคะชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์นะคะ โทรทัศน์นะคะยังมีเลยนะเราส่งเข้าไปเยอะนะคะตู้เย็นนะคะเราก็ส่งไปหาอเมริกาเยอะเช่นเดียวกันนะคะเฟอร์นิเจอร์ข้าวแล้วก็อาหารสัตว์นี่เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นสินค้าเหล่านี้ก็เลยไฮไลท์มานะคะเพราะว่ามันเข้าทั้ง2 criteria เลยที่เมื่อกี้บอกไปนะคะเกินดุลแล้วก็เราเก็บภาษีมากกว่าเขาด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวที่เราน่าจะต้องจับตามองนะคะ แต่ถามจริงๆนะคะว่า เราจะสามารถที่จะนะคะแม้ว่าเขาจะเก็บภาษีเราเนาะแต่ว่าถามว่าเรายังมีโอกาสไหมนะคะก็ต้องบอกตามตรงว่าถ้าเขาเก็บภาษีไทยน้อยกว่าที่เขาเก็บจีน หรือว่าน้อยกว่าที่เขาเก็บเวียดนามนะที่สมมุตินะคะเราก็อาจจะยังมีโอกาสเนาะเพราะว่าในสายตาใช่ไหมคะผู้นำเข้าจากอเมริกาเนี่ยของเราก็ยังถูกกว่านะของเราถูกกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะแค่ให้ดูนะคะว่าใน Trump 1.0 เนี่ยพอเขาเก็บภาษีนำเข้าจีน แต่เขาไม่เก็บเราใช่ไหมคะก็จะเห็นได้ว่ากราฟด้านบนเนี่ยเส้นสีแดงก็คือ แชร์หรือว่าสัดส่วนการนำเข้าของสหรัฐนะคะในสินค้าจีนเนี่ยที่เขานำเข้าจากจีนลดลงลดลงลดลงนะคะแต่จากไทยเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อยแต่อันที่คนที่เพิ่มขึ้นเยอะคือเวียดนาม ไต้หวันกับทางเกาหลีใต้นะเพิ่มเยอะเราก็เพิ่มแต่เราเพิ่มนิดนึงนะคะแต่นิดนึงในตลาด ใหญ่ยักษ์ของอเมริกาเราก็โอเคละนะคะ ส่วนใหญ่ที่เรา export ไปได้มากขึ้นนะคะตั้งแต่ Trump 1.0 มาเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของ ชิ้นส่วนนะคะ raw materials แล้วก็เป็นพวกนี้ค่ะ capital goods นะคะที่เราส่งไปได้เยอะ เราไม่ได้ส่งพวก consumer goods ไปหาเขาเยอะนะคะแต่ว่าพวกนี้ก็ยังมองว่ายังอาจจะเป็นโอกาสของไทยถ้าเขาเก็บภาษีนำเข้าประเทศที่เป็นคู่แข่งของเรานะคะถูกกว่าที่เขาเก็บเราแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะคิดว่าเขาคงเก็บจีนมากกว่าเราแหละนะคะแต่ว่าเวียดนามหรือคู่แข่งอื่นเนี่ยเราไม่แน่ใจนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องนะคะก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะคะไม่ใช่ดูว่าเขาเก็บภาษีเราเท่าไหร่เท่านั้นนะคะต้องไปดูคู่แข่งด้วยนะคะแต่ในขณะเดียวกันนะคะก็มองว่าคราวนี้ขานำเข้าบ้างละนะคะก็มองว่าเขาอาจจะบังคับให้เราเปิดตลาดมากขึ้น เปิดตลาดคือนำเข้าสินค้าจากอเมริกามากขึ้นนะคะเพราะว่าเขาต้องการให้เราลดใช่ไหมคะลด นะคะดุล การเกินดุลกับเขานะคะก็เลยมาดูซิว่านะมีสินค้าอะไรนะคะที่เรานำเข้าจากอเมริกาเยอะๆอยู่แล้ว คือแสดงว่าไทยต้องการนะคะแล้วเขาก็มีขีดความสามารถในการที่จะส่งมาหาไทยเนี่ยนะคะอันนั้นคือตารางด้านซ้ายนะคะส่วนด้านขวาเนี่ยนะคะเป็นสินค้าที่เขายังส่งออกมาหาเราได้น้อย เพราะว่าเรากีดกันเขาเยอะนะคะพวกนี้เป็นตัวที่เราตั้ง tariff ไว้สูงมากนะคะอย่างเช่นไวน์เบียร์อย่างเงี้ยนะคะเราจะตั้ง tariff ไว้สูงมากนะคะรวมถึงเรื่อง น้ำมันพวกพืชต่างๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยสินค้านะคะที่มองจากวิเคราะห์ทั้งสองตารางนี้แล้วนะคะที่มองว่าอาจจะโดนนะคะเขาขอให้เปิดตลาดไม่ใช่เพราะว่าเราเก็บ tariff นะคะเขาสูงกว่าที่เขาเก็บเราเท่านั้น แต่พอเรามีอย่างที่เรียนนะมีโควต้ามีพวก standards นะคะที่กันนะคะไม่ให้สินค้าเขาเข้ามานะคะที่มองไว้นะก็ยังมีเนี่ยค่ะมี รถยนต์นะคะแล้วก็จักรยานยนต์นะคะมีชิ้นส่วนยานยนต์นะคะมี soybean นะคะถั่วเหลืองนะคะมีpotato นะคะมันฝรั่งนะคะ เนื้อหมูนี่เราใช้มาตรฐานสุขภาพกันเขาไว้บอกว่าเขาใช้สารเร่งเนื้อแดงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเข้าไม่ได้มาเป็น10กว่าปีแล้วนะคะอันนี้ก็อาจจะโดนเขาขอนะคะให้เปิดตลาดเนื้อหมูนะคะ ข้าวโพดนะคะเรากีดกันมากนะข้าวโพดนี่เราไม่ให้เข้ามานะคะเพราะฉะนั้น จะใช้อันนั้นเราใช้อีกมาตรฐานหนึ่งกันเขาไว้นะคะเบียร์ไวน์กาแฟนะคะ palm oil พวกนี้เพราะเราต้องคิดให้ดีนะคะว่าเวลาเราไปเจรจากับเขาเนี่ยตัวไหนที่ถ้าเราเปิดแล้วมันไม่กระทบเรามากเราอาจจะเริ่มเปิดก่อนใช่ไหมไวน์อย่างเงี้ยนะคะเราไม่ได้ผลิตเองเนื้อวัวอย่างเงี้ยนะคะเราไม่ได้ผลิตเองเนี่ยนะคะเราก็อาจจะเปิดไปก่อน ตัวอื่นๆที่จะกระทบนะคะธุรกิจในประเทศไทยเราก็อาจจะต้องเจรจามากขึ้นนะคะแต่ว่าอันนี้เป็น list ที่มองว่าน่าจะนะคะเขาน่าจะขอให้เราเปิดเราแน่นอนเราก็จะบอกว่าเราจะ import natural gas เพิ่มขึ้นจากเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นพลังงานเพิ่มขึ้นอาจจะซื้อเครื่องบินรบเพิ่มขึ้น แต่ไม่รู้ว่าคิวเราอยู่คิวไหนว่าตอนนี้นะคะคิวเครื่องบินรบจากเขานี่ก็นะคะมีคนจองไว้ยาวเหยียดหลายปีนะคะหลายปี ก็อยากจะ สรุปตรงนี้แล้วกันนะคะว่านอกเหนือจากการนำเข้าที่เราอาจจะต้องเปิดตลาดมากขึ้นจากสหรัฐเนี่ยมันก็จะมีการนำเข้านะคะจากประเทศอื่นๆที่อาจจะเพิ่มขึ้นนะคะหนึ่งในนั้นคือจีนแน่นอนนะคะแต่อยากจะไฮไลท์ตรงนี้แล้วกันนะคะว่าจริงๆการนำเข้านะคะ สินค้าจีนที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเริ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ 4 ปีที่แล้วนะไม่ได้เพิ่งเริ่มนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆก็ต้องยอมรับนะคะว่าที่สินค้าจีนเนี่ยเข้ามาขายในไทยมากขึ้นเนี่ยหนึ่งก็คือว่ามันมี demand ในประเทศไทยใช่ไหมถามว่ามี demand จากใครนะคะแน่นอนสินค้าจีนที่เรานำเข้ามากที่สุดนะคะไม่ใช่รองเท้าไม่ใช่เสื้อผ้านะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเห็นในกราฟเนี่ยสองเส้นบนสุดเนี่ยจะเป็น raw materials กับ parts นะคะก็คือวัตถุดิบและชิ้นส่วน 2 ก็คือเครื่องจักรอุปกรณ์นะคะคือที่มันใช้ในโรงงานเนี่ยค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสินค้าจีนเนี่ยคุณภาพโอเคและราคาไม่แพง เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้กลุ่มใช่ไหมคะนักธุรกิจที่ใช้สินค้าจีนตรงนี้ก็ได้ประโยชน์ไปเพราะเหรียญมี 2 ด้านเสมอนะคะแต่แน่นอนกลุ่มธุรกิจที่ผลิตสินค้าเดียวกับจีนเลยนะคะเราพยายามจะแข่งอันนี้ก็เสียเปรียบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูทั้งสองข้างว่าจริงๆมันก็มีคนที่ได้ประโยชน์เช่นเดียวกันนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าให้มองในอนาคตเนี่ยก็มองว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ธุรกิจไทยที่อยากจะซื้อสินค้าจากจีนแล้วใช่ไหมคะมีโรงงานจีนมาตั้งขึ้นเยอะนะในประเทศไทยและจะเยอะเพิ่มขึ้นในอีก 2-3 ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นเขาก็คงซื้อชิ้นส่วนนะคะแล้วก็พวกเครื่องจักรจากจีนก็เหมือนญี่ปุ่นที่ซื้อจากญี่ปุ่นเยอรมันซื้อจากเยอรมันใช่ไหมคะจีนเขาก็ซื้อจากจีน เพราะฉะนั้นเนี่ย influx หรือว่าการไหลบ่าเข้ามาของสินค้าจีนเนี่ยมันก็จะมากขึ้น ถามว่าเราจะหยุดมันได้ไหมนะเราคงไม่ใช้ tariff ไปหยุดนะคะเพราะอย่างที่เรียนนะคะเหรียญมี2ด้านก็มีคนที่ได้ประโยชน์เช่นเดียวกัน แต่เราก็ต้องแค่ว่าใช้นะคะมาตรการที่ make sure ว่าสินค้าได้คุณภาพถูกไหมคะอันนี้แหละจะเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นกุ๊กอยากจะมาชี้โอกาสด้วยว่าเอ๊ะแล้วพอมันมีนะคะ geopolitical conflicts แบบนี้นะคะมี deglobalization แบบนี้เนี่ยนะคะมันมีโอกาสหรือว่ามันมีข่าวดีอะไรบ้างไหมสำหรับประเทศไทยนะคะกุ๊กคิดว่ามีอย่างสามเรื่องนะคะสามเรื่องหลักๆก่อนแล้วกัน เรื่องแรกก็คือว่าโอกาสที่สหรัฐจะเข้า recession เนี่ยก็มีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เฟดของสหรัฐนะคะหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเขาคงไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วแหละนะคะมีแต่จะลดดอกเบี้ยนะคะตอนนี้มีการพูดถึงว่าอาจจะลดดอกเบี้ย 2-3 ครั้งเลยในปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นข่าวดีอันดับหนึ่งก็คือว่า ดอกเบี้ยโลกมันจะเริ่มลดแล้วนะคะรวมถึงของไทยด้วยนะคะถ้าคุณมองเนี่ยกนง.ลดไป 1 ครั้งเนี่ยอาจจะมีลดอีก 1-2 ครั้งในปีนี้เพราะว่าต้องพูดตามตรงนะคะว่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยไม่ใช่ว่าลดแล้วเห็นผลปุ๊บเลยใช่ไหมคะมันจะใช้เวลาประมาณ 6 เดือนนะคะถึงจะเห็นผล เพราะฉะนั้นถ้าธนาคารกลางเขามองว่าเศรษฐกิจในอนาคตเนี่ยอีก 6 เดือนจะไม่ดีเนี่ยเขาจะลดก่อนเลยนะคะในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นของสหรัฐเองเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะนะคะน่าจะเริ่มลดในไม่อีกกี่เดือนข้างหน้าแล้วเพราะเขาต้องมองไปข้างหน้าอีก 6 เดือนนะคะนั้นข่าวดีอันดับหนึ่งคือดอกเบี้ยน่าจะลงนะดอกเบี้ยจะลงนะคะเรื่องที่2นะคะก็คือว่านอกจากดอกเบี้ยแล้วเนี่ยยังมองว่าราคาพลังงานนะคะอย่างน้อยในระยะสั้นเนี่ยนะคะจะถูกลงนะเพราะอะไรอันที่หนึ่งก็คือว่าเพราะว่า demand ในโลกมันจะโตช้าลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้ความต้องการใช่ไหมน้ำมันมันก็ลดลงขณะที่ supply อะค่ะมีโอกาสจะเพิ่ม เพราะว่า OPEC เองก็ประกาศว่าอาจจะไม่ cut นะคะ cut production นะคะที่เขาประกาศนะคะลดการผลิตมาเนี่ยเขาจะไม่ลดละนะคะแถมอเมริกาใช่ไหมคะ drill baby drill นะคะคุณ Trump เองก็บอกให้ขุดน้ำมันขุดแก๊สธรรมชาติมาขายมากขึ้น ซึ่งก็ลองไปดูนะคะว่าถ้าเขาขุดตามที่เขาอยากจะเพิ่มเนี่ยนะคะก็จะเพิ่มได้ประมาณ 4% นะคะ 4%ของ supply นะคะน้ำมันในตลาดโลกไม่ได้มากมาย แต่ก็ จะทำให้ราคาน้ำมันใช่ไหมคะเพราะว่าพอ demand มันโตช้าลงแต่ supply มันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็มีการประมาณการจาก EIA ออกมาว่าอย่างราคาน้ำมันในปีนี้เนี่ยน่าจะต่ำกว่าปีที่แล้วสักประมาณ 6-7 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะแต่ว่ามีแบงก์บางแบงก์แบงก์ฝรั่งนะคะที่เขาออกบทวิเคราะห์ออกมานะพูดถึงกับว่าปีนี้ราคาน้ำมันอาจจะเหลือแค่ 65 เหรียญต่อบาร์เรลก็ได้นะคะปีที่แล้วนี่คือเฉลี่ยทั้งปีคือ 80 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาพลังงานที่เป็นฟอสซิลอะค่ะมันก็มีโอกาสที่จะลดลงอันนั้นคือข่าวดีอันดับสองแต่ว่ามันไม่ดีกับสิ่งแวดล้อมแน่นอนเนี่ยอาจารย์ปิติบอกนะคะมันไม่ดีกับสิ่งแวดล้อมแน่นอนนะคะเรื่องที่3ที่อยากจะพูดยาวนิดนึงก็คือเรื่องการลงทุน เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันสำคัญกับไทย เนื่องจากว่า ถ้าเรามีการลงทุนเข้ามาใช่ไหมคะมันไม่ใช่ว่าเม็ดเงินลงทุนที่มามันจะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจไทย แต่ว่ามันกินยาวเพราะมันมีการผลิตนะคะแล้วก็ขายของส่งออกเนี่ยนะคะในระยะต่อไป อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่จริงๆต้องบอกว่าเราได้รับอานิสงส์นะคะจาก geopolitical conflict ที่เกิดขึ้นจริงๆ เพราะว่าถ้าไม่มีนะคะความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยไม่มีการย้ายฐานการลงทุนระดับโลกขนาดนี้มานะครั้งสุดท้ายที่เราเห็นคือตอน Plaza Accord ที่ดร.กอบศักดิ์บอกนะคะเมื่อ 40 ปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ไม่มาบ่อย แล้ววันนี้มันมาแล้วนะคะแล้วเราก็เห็นตัวเลขอย่างในกราฟตรงกลางเนี่ยก็คือการมาขอใช่ไหมคะขอ บัตรส่งเสริมจากทาง BOI แล้วก็ BOI ก็อนุมัตินะคะกราฟตรงกลางนี่คือเป็นที่ BOI อนุมัติเป็นมูลค่านะคะเป็นมูลค่าว่ากี่ล้านกี่ล้านกี่พันล้านบาทเนี่ยจะเห็นได้ว่าใน 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือสูงสุดใน 10 ปีนะคะที่เคยมาขอ BOI เลย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเงินเนี่ยนะคะเวลาเขาได้การ approve แล้วเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณปีถึงปีครึ่งนะคะกว่าเม็ดเงินลงทุนจะเข้ามานะคะแล้วหลังจากนั้นเขาจะเริ่มสร้างโรงงานใช่ไหมคะก็อีกประมาณปีครึ่งถึง 2 ปีนะคะก็จะเริ่มผลิตได้ เพราะฉะนั้นจากวันที่ approve นะคะไปจนถึงวันที่เริ่มผลิตเพื่อส่งออกเพื่อขายแล้วก็ตามเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 3 ปีนะ3ปี เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเราเห็นเทรนด์แล้วนะคะว่ามันจะมีการลงทุนนะคะเข้ามาแล้วก็มีการผลิตมากขึ้น ถามว่ามีประเทศไหนที่เข้ามาเยอะๆนะคะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะก็ต้องบอกตามตรงว่าถ้าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งหนึ่งก็คือจีนนะครึ่งหนึ่งคือจีน เพราะว่าถ้าเราเห็นเนี่ยในกราฟตรงกลางเนี่ยมันจะมีจีนฮ่องกงกับสิงคโปร์นะคะที่เยอะจริงๆต้องบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือบริษัทจีนที่จดทะเบียนในสิงคโปร์อีกครึ่งหนึ่งนะคะถาม BOI แล้วเขาบอกว่าเป็นบริษัทจากยุโรปที่จดทะเบียนในสิงคโปร์นะที่มาเพราะถ้าเราดูกราฟพวกนี้คร่าวๆจะเห็นได้ว่าครึ่งหนึ่งนะคะที่จะมาลงทุนในไทยเนี่ยมาจากฝั่งจีน อีกครึ่งหนึ่งมาจากที่เหลือนะคะที่เหลือในโลกเลยรวมถึงฝั่งที่อาจจะเคยเป็นฝั่งอเมริกาแต่ตอนนี้อาจจะไม่ใช่แล้วนะก็มีทั้งอเมริกาไต้หวันนะคะไต้หวันนี่ก็มาเยอะเหมือนกันนะคะยุโรปด้วยนะคะที่มานะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ยเราสามารถที่จะดึงดูดการลงทุนได้จากทุกค่ายต้องบอกตามตรงนะเพราะว่าต้องบอกว่าเราเหยียบเรือทุกแคมนะคะเราไม่เราใครมาเรา welcome หมดนะคะถ้าอเมริกาจะอีกหน่อยโลกคงจะแบ่งเป็น 3 ฝ่ายนะคะถ้ามองนะหนึ่งก็คืออเมริกาใช่ไหม isolate ตัวเองออกไปใช่ไหมคะแล้วก็จีนกับพรรคพวกของเขานะคะแล้วก็อาจจะมียุโรปนะคะกับพรรคพวกของยุโรปนะคะเพราะยุโรปเองตอนนี้ก็พยายามหาพันธมิตรมากขึ้นทั้งในลาตินอเมริกาทั้งใน Southeast Asia ด้วยนะคะส่วนอินเดียอย่างที่อาจารย์บอกค่ะก็อาจจะนะคะตีกรรเชียงไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็เหยียบเรือทุกแคมเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็จะเห็นได้ว่าไทยเนี่ยนะคะเราก็จะพยายาม balance เราก็เลยนะคะ welcome นักลงทุนจากทุกค่ายนะคะมาถามว่าอุตสาหกรรมอะไรนะคะที่เขามาลงทุนแล้วมันจะเป็นอนาคตของประเทศไทยมันจะมีการผลิตพวกนี้มากขึ้น กราฟขวาสุด อันดับหนึ่งเลยนะคะคืออิเล็กทรอนิกส์กับเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่แปลกใจนะคะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือตัว printed circuit boards นะคะไอ้แผ่นเขียวๆอะค่ะที่มันอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องรถยนต์ก็ตามนะคะที่มันจะต้องเอาเซมิคอนดักเตอร์ไปปักบนนะคือเซมิคอนดักเตอร์มันอยู่ตัวมันเองไม่ได้ <laughs> มันต้องปักอยู่บนตัว printed circuit board หรือแผงวงจรไฟฟ้าเนี่ยนะคะเพื่อจะไปใส่ในอุปกรณ์ต่างๆ ถ้า AI โตขึ้นดิจิทัลเทคโนโลยีโตขึ้นนะคะเซมิคอนดักเตอร์ต้องใช้มากขึ้น ยังไงแผงวงจรไฟฟ้าต้องขายได้มากขึ้นนะคะแล้วประเทศไทยเนี่ยกำลังจะขึ้นอันดับ 5 ของโลกในการผลิต printed circuit boards นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอุตสาหกรรมที่มาแล้วเราก็ได้ยินเรื่อง semiconductor อะไรก็จะมานะคะก็จะมาอาจจะไม่ใช่ขั้นดีไซน์แต่เป็นขั้น packaging อะไรก็มี electrical appliance อันนี้มาอยู่แล้วนะคะอย่างที่เราได้ยินนะคะบริษัทใหญ่ยักษ์ของจีนที่เป็นอันดับหนึ่งในการผลิต แอร์นะคะผลิตเครื่องปรับอากาศนะคะไฮเออร์นะคะได้ นะคะ ปิดโรงงานที่อื่นนะคะใน Southeast Asia แล้วเอามารวมที่ไทยนะจะเริ่มผลิตในไทยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นเราก็ได้ยินข่าวแบบนี้ถ้าเราตามข่าวใน BOI นะจะเห็นอยู่เรื่อยๆเลยนะคะรวมถึงชิ้นส่วนยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะของเยอรมันนะคะ EZ จะมาเปิดนะคะจริงๆเขามีอยู่แล้วเขาจะเพิ่มกำลังผลิตในประเทศไทยนะคะในอีก 5 ปีเนี่ยเขาจะเพิ่มการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์นะคะขึ้นเป็น 10 เท่าไปอ่านในของ BOI ได้นะคะอันนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอย่างเงี้ยนะคะข่าวอย่างเงี้ยเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นอันที่2นะคะที่พี่ยุบอกนะคะก็คือเป็นเรื่องของชิ้นส่วนยานยนต์นะคะแล้วก็เราดูว่ายานยนต์คือ EV เนี่ยนะคะก็จะเป็นสิ่งที่จะมีการลงทุนมากขึ้น อันนั้นคืออันดับ2นะคะส่วนอันดับ3นะคะก็จะเป็นเรื่องดิจิทัลส่วนใหญ่ก็คือ Data Center นะที่จะมานะคือ Data Center มันเป็น Infrastructure ที่ทุกธุรกิจจะต้องใช้ในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นเขาเลยมาตั้งในประเทศไทยเพราะเขาเห็นว่ามีdemand นะคะในประเทศไทยนะคะส่วนอันที่อยากจะไฮไลท์นะคะอีกอันหนึ่งนะคะก็คืออันดับที่6 กับ 7 6 กับ 7เนี่ยแต่ก่อนไม่ค่อยเคยเห็นนะคะ6คืออะไร 6 ก็คือ biotechnology นะคะซึ่งคนที่ลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ biotechnology เนี่ยนะคะเดี๋ยวขอหันไปดูนิดนึงนะคะจะเป็นยุโรปนะคะคืออะไร biotechnology ก็คือเอาเทคโนโลยีทางชีวภาพเนี่ยไปจับกับสินค้าเกษตรของไทย แล้วทำอะไรล่ะ bioplastic biofuel นะคะอาหารเพื่ออนาคตนะวิตามิน cosmetic พวกนี้นะคะเรามีขีดความสามารถในการแข่งขัน เพราะว่า raw material เราวัตถุดิบเราคือเกษตรเนี่ยเรามีหลากหลายแล้วไม่แพงนะคะจะเป็นพืชเป็นแมลงเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะคะมันก็เป็นใช่ไหมคะเป็นวัตถุดิบที่ไม่แพงนะคะแล้วเอาไปต่อยอดด้วย biotechnology แล้วก็ขายได้ value added ที่สูงนะคะเพราะฉะนั้นจะมีมาลงทุนนะเยอะ แล้วก็อันที่ 7 ที่อุ๊กมองอะค่ะ อันนั้นอะ high value service นะคะอันนี้ก็ดีนะที่จะมาเพราะอย่างก็เป็นเรื่อง wellness medical อะไรที่ไม่ใช่การผลิตสินค้าทางแพทย์เครื่องมือแพทย์แต่ว่าเป็นบริการนะคะที่มานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่า ในอนาคตนะถ้าเราดูภาพนี้นะเราก็ยังพอมีความหวังนะคะกับประเทศไทยนะคะแล้วถ้าท่านอยากจะดูว่าอันไหนที่ท่านอยากจะลงทุน พวกนี้ก็จะเป็นธุรกิจใหม่ๆใช่ไหมคะที่โลกต้องการนะคะแล้วก็low carbon ด้วยดีต่อสุขภาพด้วยนะคะก็ถ้าเขามาจริงนะคะก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่ตอนนี้ความเป็นห่วงก็คือว่า ถ้าอเมริกาเขากีดกันไทยนะคะกีดกันไทยไม่ใช่แค่ว่าเรามีsurplus กับเขาหรือว่าเราเก็บภาษีเขาสูงกว่าเรา แต่ถ้าเขาดูว่าถ้าเป็นบริษัทจีนนะคะมาลงทุนผลิตในไทย เขาอาจจะกีดกันเลยก็ได้นะคะอาจจะไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ดู local content อะไรแล้วกีดกันไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็อาจจะทำให้บริษัทจีนต้องคิดอีกทีเนาะว่าเอ๊ะถ้าเขาจะมาผลิตที่เมืองไทยเพื่อส่งออกไปอเมริกาเนี่ยก็อาจจะต้องคิดใหม่นะคะแต่ว่าถ้าเขาจะมาลงทุนเพื่อขายนะคะทั่วโลกเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหานะคะไม่มีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าสงครามการค้า geopolitical tensions เนี่ยมันก็นำมาซึ่งการลงทุนนะคะอย่างไต้หวันนี่ต้องมาเลย เพราะว่าเขาต้องออกจากไต้หวัน แล้วก็ดึงการลงทุนก็ออกจากจีนมาอิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็เป็นไต้หวันนะคะที่จะมา เพราะฉะนั้นถ้าถามคุณเนี่ยเราก็พอมีโอกาสนะคะคือในทุกวิกฤตนะคะมีโอกาสนะคะแค่ว่าเราจะพยายามไขว่คว้านะคะให้มาได้อย่างไรอะค่ะ